สวัสดีท่านผู้ชม ในคลิปนี้มาเลาะท่งยามแลง บ้านเฮาเนาะ เฮ็ดนาเฮ็ดนาช่วงนี้หน้าฝน พากันดำนาเกือบ แล้วหมดแล้วเนาะท่งนี้ท่งใหญ่ หลายเจ้า ตอนนี้กำลังไปเลาะท่ง ยามแลงเนาะ แดด ตะเวนกำลังสิตก อันนี้เป็นอีกท่งหนึ่งเนาะ ขึ้นไปทางนั้นจะเป็นบ้านเนาะ ไปทางนี้ก็ สิข้ามไปอีกท่งหนึ่งเนาะ คนมองมีป่าเนาะข้ามห้วยเป็นอีกท่งหนึ่ง นี่ก็อีกท่งหนึ่งท่งนี้ หลายเจ้าเนาะมื้อนี้ นี่กำลังจะข้ามไปอีกท่งหนึ่งเนาะ ตอนนี้ลงห้วย นี่ ธรรมศาสตร์บ้านนอกเฮา ตอนนี้ก็มี บ่มีน้ำปานใดเนาะ ฝน ฝนบ่ค่อยตกเนาะตกบ่แห้ง นี่เป็นลำห้วยเนาะ นี่ มีงัวคน นี่ก็สิขึ้นไปอีกท่งหนึ่งเนาะ เมื่อกี้นี้ผ่านมาแล้ว ท่งแรก ไปท่งที่สอง มาบ้านนอกเขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตรงนี้ อยู่กรุงเทพ บ่มีงานเนาะ โควิดเข้า กลับมาบ้าน เป็นท่งที่สองแล้วนี่ เขามาสู่ท่งที่สองกันใหญ่ นี่ก็ หลายเจ้าหลายครอบครัวเนาะ ที่เห็นอยู่เนาะ เขาดำเกือบแล้วหมดแล้วเนาะ กำลังเขียว ตอนนี้ เราก็ได้ย่างมาไกล น่าสิประมาณ โลกว่าๆแล้วเนาะข้ามทงน้ำมานี่ โลกว่าแล้ว ตอนนี้เราก็สิมุ่งหน้าไปทง เป็นทงนาของเราเนาะนงทงนาพ่อแม่เนาะ ทงที่สองอยู่ไกลนะ เราก็บ่ได้ไปเหิง ตอนนี้เรากลับมาจากกรุงเทพเนาะเราสิไปเบิ่ง ว่ามีน้องอยู่ อยู่พุ่นเฮ็ดท่าอยู่ ไปนอนอยู่พุ่น เรามาฮอด เราก็สิย่างไปเบิ่ง ย่างไปยามแลงเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมง ห้าโมงแลง ห้าโมง แต่แดดยังกล้าอยู่เนาะ ทงนั้นอาจสิไกลอยู่บ่ฮู้ว่าส่ำใดเราก็ยังบ่เคยไปเนาะทงนั้น เคยไปแต่ ตอนบ่ทันได้ไปกรุงเทพ สิย่างไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิ อยู่อยู่หม้องใดมันมี ธงสองสามธงเนาะ ที่ใน ครอบครัวเราเฮ็ด อันนี้เราได้ย่างมาฮอดสัก พักหนึ่งแล้วเนาะไกลเติบแล้ว
ยังแล้วนะไต ยังแล้วบ่รับจังไห้บ่แน่บ่
นี่ก็เขาทักทายกันนะ อาจจะเป็นหมู่
นายยังไม่น่าบัด
หมู่เขาหมู่ของน้อง สบายดีสบายดี
ขาข้างล่างถ่ายคลิปพ่อ
แล้วเบิดเลยเนาะนี่เนาะ
ยังเลย
ยังบ่
ไปบอกไปบอกไป
อันนี้จะเป็นนาหวานเนาะ บางคนก็หวาน บางคนเขาก็ดำเอาเนาะ หวานหญ้าขึ้นหลาย นาหวาน ดำอาจจะได้ดีกว่าเนาะนาดำ บางคนเขาก็หวานเนาะเนาะ โอ้ยแดดเนาะหาโมงแล้วยัง ยังแดดอยู่แดดกะ ธงนี่ก็ใหญ่เนาะ ยังบ่ฮอดจุดหมายของเราเนาะ ตรงที่ เรากำลังเฮ็ด ที่พ่อแม่เฮ็ดอยู่ตอนนั้น ที่ธงแรกผ่านมา นั่นธงนั้นเฮ็ดแล้วเบิดแล้วเนาะที่ข้ามห้วยมานะ นี่เป็นธง ที่สองเนาะ เราก็บ่จื่อเนาะก็บ่ได้ไป โดนเติมเนาะ หลายปีอะ ห้า หก ห้าหกปีได้เนาะ ก็เพิ่นเฮ็ดหม้องใหม่บ่จื่อว่าหม้องใดเนาะ นั่นเราก็ย่างไปเบิ่งกันเลยเนาะ จุดหมายอาจจะเป็นขามทงไปอีกขามห้วยไปอีกเนาะ มันจะมีลำห้วยอยู่เนาะ ในป่า ตอนนี้กำลังเข้าสู่ ห้วยลำห้วยที่สองเนาะ ข้ามห้วยไปทง นาที่เราเห็ดเนาะ ที่น้องเห็ดทาอยู่ตอนนี้ นี่มองป่าไม้ ข้ามห้วยเนาะห้วยที่สอง โอ้ มาได้ประมาณสิเข้าสองโลเลยเนาะ ย่างมาเนี่ย ตอนนี้กำลังจะข้ามห้วยเนาะ นี่ห้วย มีน้ำบ่เนาะ น้ำไหลจะข้ามบ่ได้ ทงนี้ผ่านไปเนาะทงนี้ ทงที่สอง ตอนนี้เข้าสู่ทงที่สาม ลงห้วย โชคดีบ่มีน้ำ เพราะว่าเฮาย่าง มีน้ำน้อยหนึ่ง ฝนบ่ตกป่ะนี่ เฮ้ย ทางขึ้นห้วยเนาะ ทางแบบทางไปหน้าเนาะแท็กซี่เหรอ ไปได้ปะเนาะ นี่เนาะ เข้าสู่ธงที่สาม ธงที่สาม โอ้ยแดดคักเนาะ ฝนบ่ตก นี่ มีคนดำนาอยู่ทางหน้า เข้าสู่ธงที่สามเนาะ ยังฮอดจุดหมายของเราอยู่ ไกลคัก ตอนนี้ย่างมากก็ เข้าสองโลเลยเนาะ ย่างได้นี่ อาจจะได้สองกิโลเนาะ ย่างมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งสิฮอดแล้วไปเบิ่งหม่องนาที่น้องเฮ็ดถ่ายตอนนี้ งัวตื่นงัวตื่นเนาะ งัวตื่นคนมาจาก <laughs> จากไสเขางัวบ่เคยเห็นหน้า เหนียวแตกเลยงัวนะ มันตื่นบ่เคยเห็นหน้า มาฮอดแล้วเนาะ นี่ก็เป็นเถียงนา ที่น้องเฮ็ดถ่าตัวนี้นอนอยู่ทงนาเนาะ สองกิโลได้เนาะ เกือบเกือบได้ย่างมาเนี่ย อาเย็นได้บัดนี้ แดดแดดแดด เฮ็ดนา เฮ็ดนายามแดดหรือยามฝนนี่ นี่ก็เป็นเถียงนา เถียงนาไผเฮาบ่ฮู้ โอ้ยอยู่มีคนดำนาแรง โอ้อยู่ทงก็ยังมีอันนี้เนาะ <laughs>
ป๊าดเปียกมาโทรศัพท์ข่อย
ข้ามผ้าข้ามธงยังมายังไม่เห็นอันนี้ นี่ อย่าตื่นอย่าตื่น อย่าตื่นกล้อง ดำนาแรงแดดฝนบ่ตกเนาะ มีน้ำอยู่น้ำพอได้ดำอยู่พูน อาจสิเป็นหนองเนาะเนาะ แล้วก็มีรถไถเนาะ เธอยังมาเธอวิทยุมาเนาะ ฟังข่าวฟังเพลงเนาะยามดำนา มาฮอดนี่เนาะ มาถง ที่สอง นี่เนาะ ถุงนี้ก็ใหญ่เนาะ มันหลายเจ้าเนาะ เจ้านี่ เบิดบ้านเนาะหมู่บ้านหนึ่งอาจจะเป็นเกือบเกือบพันหลังคาเนาะ หมู่บ้านใหญ่ เจ้าหนึ่งก็หลาย หลายไร่หลายไร่อยู่เนาะ ตอนนี้ก็เมื่อยเนาะย่างมาเหือแตกมากินน้ำเย็นๆก่อน มามามากินน้ำก่อน นี่คน
เดี๋ยววิทยุดู งัวที่ตื่น
บ่เคยเห็นหน้าเนาะ งัวตื่นงัวย่าน โอเคเอาสำนี้ก่อนเนาะ